ออมบลูเบอร์รี่กั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ หลังรู้ความลับของสามีทำร้องไห้ติดกัน 4 วัน ถึงกับกั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ เมื่อนักร้องลูกทุ่งสาว ออมบลูเบอร์รี่ ตั้งใจจะเล่นคอนเทนต์ความลับไม่มีในโลก กับสามีนักธุรกิจแอนโทนีแต่เรื่องที่สามีบอกดันทำให้เธอร้องไห้ติดกัน 4 วัน โดยเธอได้โพสต์ภาพพร้อมระบุข้อความว่า ขอให้โลกใจดีกับคู่เราไปนานๆกะว่าจะเล่นถามขำๆตามเทรนด์ข่าว เจอเข้าเมื่อคืนไม่ขำเลยแฮชแท็กความลับไม่มีในโลก ซึ่งความลับของสามีก็คือ สามีของฉันบอกว่าเขาเกิดมามีตาแค่ข้างเดียว เพราะเสียสละให้น้องสาวฝาแฝดไปหนึ่งข้าง ตอนนี้ฝาแฝดเสียแล้ว และเขามีปัญหาเรื่องหัวใจเต้นเร็วตั้งแต่เกิด เขาอาจจะจากเราได้ตลอดเวลา จากนี้ไปขอให้สามีอยู่ข้างๆเราไปตลอด เราอยากทำทุกวินาทีหลังจากนี้ให้ดีที่สุด ขอให้ที่รักอยู่กับฉันไปตลอด และไม่มีวันนั้น ต่อมาเธอได้โพสต์คลิปพร้อมระบุข้อความว่าหลังจากเล่นเกม เมื่อความลับไม่มีในโลก ความลับสามีคือทำฉันร้องไห้ไป 4 วันติด ขอให้ที่รักสุขภาพแข็งแรง และอยู่ข้างๆฉันเป็นของขวัญที่ดีที่สุด ให้ฉันไปตลอดนะคะแฮชแท็กเมื่อความลับไม่มีในโลก